สวัสดีครับ อยู่กับ Fortuner แล้วนะครับ วันนี้ ติดตั้งหลังคา Black Top นะครับ เป็นหลังคา ดำแก้วนะฮะตัวนี้ฮะ เริ่มไล่เรียงไปตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ พร้อมกับหลังคาด้านบนนะฮะ หุ้มเป็นดำเงานะฮะตัวนี้ นี่ครับ สไตล์ ที อาร์ ดี นะฮะแต่ตัวนี้เป็นดำแก้วเลยฮะ layer ตัวนี้หกชั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะว่าข้างบนเป็นยังไง ขอขึ้นเก้าอี้สักนิดนึงครับนี่ฮะ ก็จะมีปีกตัวนี้นะฮะ สปอยเลอร์บนนะครับพร้อมกับตัวหลังคาแก้วนะฮะแล้วก็ด้านข้างนะครับ ซึ่ง ติดตั้งก็ใช้เวลามาหนึ่งวันนะครับตัวนี้ นี่ฮะนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสปอยเลอร์พร้อมด้านข้างเก็บงานยาวไปถึง ด้านหน้าเลยนะครับ ตรงเสา A เลยนะครับนี่ฮะ มามุมนี้กันบ้างครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจที่จะหุ้มหลังคานะครับ เป็น ดำเงานะครับ สไตล์นี้ Black Top นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube ได้นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีทั้งดำเงาดำด้านให้เราเลือกเลยนะครับ ตัวสินค้าก็มีหลายเกรดครับแต่ถ้าเกรดดีๆก็ สามารถหุ้มได้ง่ายนะครับเร็วครับใช้เวลาอาจจะครึ่งวันเองนะครับ นี่ฮะ งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับคลิปนี้แด่มลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ